อุปกรณ์การวัดค่าน้ำนะครับ ภายในหนึ่งกล่องการวัดค่าน้ำนะครับ จะมีเป็นอุปกรณ์ดังนี้นะครับ จะมีเป็นตลับวัดค่าน้ำนะครับ แล้วก็น้ำยาวัดค่าคลอรีน ส่วนสีแดงจะเป็นน้ำยาวัดค่า pH ของน้ำนะครับ ตอนต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆใช้ตลับจุ่มลงไปในสระนะครับ แล้วสะบัดออกนะครับ เปิดขวดน้ำยานะครับ ให้เพื่อนกดลงนะครับ กดฝาลงแล้วบิดนะครับ ถึงจะเปิดออกนะครับ ต่อมานะครับ ฝั่งสีเหลืองให้ใช้น้ำยาสีเหลืองนะครับ หยดประมาณ สามถึงห้า หยดนะครับ ฝั่งสีแดงนะครับ เหมือนกันครับ หยด สามถึงห้า หยดครับ จากหยดน้ำยาเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการปิดฝาครับ หลังจากเพื่อนๆทำการปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ให้เขย่าให้น้ำยาเข้ากับตัวน้ำในสระนะครับ
ค่ามาตรฐานของค่า pH นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ไม่เกิน เจ็ดจุดแปด นะครับ ส่วนค่าคลอรีนนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ไม่เกิน สามจุดสี่ นะครับ หากค่ามาตรฐานคลอรีนต่ำนะครับ ให้เพื่อนๆเติมเกลือเพื่อรันระบบนะครับ ผ่านไป สิบถึงสิบห้า นาทีให้เพื่อนๆวัดค่าน้ำใหม่นะครับ ค่าคลอรีนก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ข้อควรระวังนะครับ ค่อยๆใส่เกลือนะครับ
ที่ pH สูงเกินไปนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ pH ลบครับ ปรับค่าน้ำนะครับ โดยปริมาณนะครับสระหนึ่งร้อยคิวนะครับ จะใช้ประมาณ หนึ่งกิโล จะได้ปรับลงมาประมาณ ศูนย์จุดสอง ครับ ที่ค่า pH ต่ำเกินไปนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ pH บวกนะครับ สระว่ายน้ำประมาณ หนึ่งร้อย คิว จะใช้ pH บวกประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ค่า pH จะค่อยๆปรับขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสอง ครับ ก็มาถึงคำถามนะครับ ว่าต้องวัดค่าน้ำบ่อยแค่ไหนนะครับกรณีที่สระว่ายน้ำใช้งานเป็นประจำนะครับ อย่างเช่นโรงยิม โรงเรียนสอนว่ายน้ำนะครับ พูลวิลล่า อาจจะต้องวัดค่าน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับ ส่วนสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ อาจจะ สองวันหนึ่งครั้งนะครับ การวัดค่าน้ำเป็นประจำทุกวันเพียงเท่านี้ก็ทำให้น้ำในสระไม่เขียวแล้วครับ